สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทาง ของลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาของมาดามนะคะ แนวทางจะเป็นของมาดาม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เด้อค่ะ พรุ่งนี้รัฐบาลลาวจะออกวันที่ ยี่สิบสาม วันศุกร์นะคะ ลงให้ก่อนหนึ่งวัน เพราะว่าของมาดามเข้าไปทั้งบนและล่างนะคะเมื่อวานเนาะ วันพุธที่ผ่านมาเข้าไปทั้งบนและล่าง ตัวเน้นตัวเจาะ สาม เก้า เก้า สาม แล้วก็ห้า เก้า เก้า ห้า เนาะ เข้าไปเต็มๆ มีใครได้ใครตามมาดามมั่งไหมเนาะถ้ายังไม่ได้ยังไม่ได้ตามวันนี้มาไปใหม่เนาะค่ะเนาะ อ่ะชอบก็จัดนะคะ ขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงสูงเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นมาดามคำนวณ Channel แล้วก็มาดามคำนวณสองเนาะสองช่องนะคะกราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ เอฟ ซี คนดีที่น่ารักเนาะ เข้าทุกคลิปเห็นทุกครั้งนะคะที่ไปคอมเมนต์กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพี่เนาะ เพิ่นมาให้กำลังใจตลอดทั้งสองช่องเนาะค่ะเนาะเอาเราไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของมาดามนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องหมานบ่น้อหมานบ่น้อมีไผมองของมาดามบ่น้อ มีใครมองหรือเปล่าคะ ว่าเพราะว่าก็บ่เป็นตะมองดอกมาดามเจ้าว่าติเพราะว่าของเจ้ามันหลุดดูว่าติคันตามปุ๊บหลุดปั๊บคันบ่ตามเข้าโลดพะนะเพิ่นว่า มันเป็นจังซี่ล่ะมาดามถึงได้บอกว่าต้องตามทุกงวดเด้อค่ะว่าติ <laughs> ตามได้จังใดทุนหน่อยมาดามตามได้จังใดว่าติ บ่ล่ะติดตามเบิ่งกันไปซื่อๆก็ได้พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องลงทุนก็ได้เนาะ ถ้าจะเข้าจะหลุดก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเพราะว่าเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อย่ามเข้าเพิ่นก็เข้าอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันย่ามหมู่เพิ่นตามเพิ่นบัดบ่เข้าเนาะ เข้าไปตรงๆนะคะของมาดาม ล่างเก้าสามตรงๆแบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะ บนเข้าตัวกลับแต่ก็เข้าว่าผ่านเพราะว่าเข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะเนาะ รูดเก้ามาทั้งบนและล่างเนาะค่ะ คือบทแตกสามตัวให้เพิ่นนำอีกซาเนาะว่าซานนี่แหละเพิ่นว่าได้หนึ่งก็อยากได้สองคันได้สองก็อยากได้สามเนาะค่ะเนาะ เมืองพลโอ้ไม่เมืองพอไม่มีมีแต่เมืองพลคือเพิ่นว่าเนาะ เอาเอาใหม่นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตามของมาดาม วันนี้เรามาจับตามองลองดูเอาไว้พิจารณาให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ เผื่อจะเข้าจะปังเนาะแต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพราะเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆถ้าผู้ใดใดก็ดีใจนำเนาะคอมเมนต์มาเด้อค่ะมีไผใดบ่เนาะ เพราะว่าจะอยู่ในเจ็ดเซียนดังนะคะของมาดามจะอยู่ในสรุปเจ็ดเซียนดังก็จะมีของเลขมีที่มาที่ลงคลิปให้แล้วเนาะแล้วก็เลขล็อกจิกนะคะที่เข้าไปนะคะเลขมีที่มาหลักร้อยแม่นสุดๆแต่งวดที่ผ่านมาจับคู่แม่นค่ะหลักร้อยหลุดแต่เข้าทั้ง เอ่อเข้าตรงๆเนาะค่ะลงคลิปให้แล้วของเลขมีที่มา เอาไม่เป็นการเสียเวลา เรามาติดตามชมของมาดามไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามาดามให้ ลงในสรุปทุกเซียนเนาะค่ะโอ้สรุปเจ็ดเซียนดังเนาะค่ะอาจจะมีบ่มีผู้เห็นเนาะย่ามออกแล้วจังเห็นจังซี่ละมาดามติแม่นอยู่ค่ะเพราะว่าออกแล้วคันเข้าต้องขึ้นฟ้อก่อนหมู่เด้อค่ะ ต้องขึ้นเวทีก่อนหมู่เด้อค่ะถ้าของผู้ใดเข้าถ้าบ่เข้าก็ต้องรอคิวแหม <laughs> มื้อนี้ให้อยู่แถวที่สองเลยเด้อค่ะเพราะว่าเลขมีที่มาลงคลิปให้แล้วเนาะ ของมาดามก็เลยได้อยู่แถวที่สองเนาะค่ะเข้าทั้งบนและล่างเด้อค่ะปาด ก็ถือว่าเจ๋งอยู่เด้อเนาะย่องก่อนเด้อย่องเจ้าของก่อนพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจตัวเองก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่ะถ้าใครจะตามของเลข มาดามวันนี้นะคะรูดลาวพัฒนาเด้อค่ะในวันศุกร์ที่ยี่สิบสามมือเดือนบ่ผิดเด้อค่ะมือเด้อเดือนบ่ผิด ลงเงิน ลงผิดมาตลอดโอ้ยขอโทษขออภัย วันที่ยี่สิบสามศุกร์ที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะของมาดามให้วิ่งรูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง หกกับแปดสองตัวหกหาง หกสองหกสามหกสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่ เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสี่หางก็จะมี หก แปดสองหก แปดสาม หกแปดสี่หกหกสี่ด้วยค่ะโอ้คือเบาค่ะ หกหกแปดนะคะ ขอโทษขออภัย ตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเน้นสี่หางหกสองหกสี่แปดสองแปดสี่ สามตัวเน้นสองหางนะคะ หกแปดสองหกแปดสี่เด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเพราะว่าเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า แล้วก็ช่องใหม่และช่องเก่าเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงช่องใหม่จะเป็นมาดามคำนวณชาแนลเด้อค่ะโอ๊ย ช่องใหม่จะเป็นมาดามคำนวณสองนะคะและช่องเก่าจะเป็นมาดามคำนวณชาแนลเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสองช่องเนาะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็คอมเมนต์ดีๆเนาะค่ะเนาะถ้าใครมีตัวดีตัวเด็ดอยากเอามาวางทางช่อง มาดามเปิดใจให้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ แอดไลน์เข้ามาแล้วส่งมาแล้วมาดามจะ ลงให้เนาะค่ะเนาะ อ่ะต่างคนต่างอาศัยกันพ่อแม่พี่น้องบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ของเลขนี้ที่มาลงคลิปให้แล้วนะคะ เข้าไปเก้าสามตรงๆแล้วตัวรูดมาทั้งบนและล่างนะคะหลักร้อยพลาดนะคะงวดนี้เนาะ แต่ของเขาเข้ามาแล้วเจ็ดงวดตัวรูดสองตัวมาตัว บนล่างด้วยนะคะเข้าทีจะเป็นบนล่างตัวรูดจับตามองเลขมีที่มาลงคลิปให้แล้ว เข้าไปติดตามชมได้อะ แล้วก็ของเลขล็อกกิ๊กนะคะ ของเลขล็อกกิ๊กเข้าไปห้าเก้า ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะเกือบแตกสามตัวพุ่นเอาของแม่พี่น้องของเพิ่น สองห้าเก้าเนาะออกสามห้าเก้าเนาะของเลขล็อกกิ๊กจับตามอง เดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณ เซียนเซียนนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาเรามาดูของมาดามอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาแคปหน้าจอ ของเซียนเซียนก็เข้าไปแต่ตัวรูดหลายคนเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี รามอินทรามาแล้วเด้อค่ะเพิ่นให้ อ่าสามตัวของ เอฟ ซี รามอินทราผ่านนะคะ สามตัวให้มา แปดเก้าศูนย์นะคะที่มาดามบอกว่าถ้าจับ เก้าไปใส่ตัวติดนะคะตัวติดของเลข รามอินทราจะเป็นเจ็ดกับห้าเนาะก็เข้าไปเต็มๆนะคะเดี๋ยวมาดามจะลงให้เนาะถ้าใครต้องการ คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งถ้าใครจะตามของมาดาม ของมาดามรูดหกกับแปดนะคะลาวพัฒนาวันศุกร์ ที่ยี่สิบสามเด้อค่ะ สองตัวหกหางหกสองหกสามหกสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่ เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสี่หาง ก็จะมีหกแปดสองหกแปดสามหกแปดสี่หกหกแปดเด้อค่ะ ถ้าใครจะตามของมาดามยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามชม คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ